อ้าว งูหยังไปเร็วเถอะวะ งูวะ งูดำน้ำงูดำน้ำ โอ้ตรวจเลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้พี่น้อง งูสิงแน่นอนครับเร็วปะนี่ งูสิงงูสิง ไปแบบเร็วเลยครับ โอ้โห โอ้ยหยุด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  โอ้ยหยุดเว้ยหยุดเลยเว้ยหยุดเลย งูสิงวะ สอดวะ จะเอ๊ะเว้ยเว้ยเว้ย หยุดเออหยุดสันตัว โอ้ยงูสิงแน่นอน ง่ายๆป่ะนี่ ถ้าเร็วแบบนี้ต้องงูสิงนะครับนี่ งูสิงครับงูสิง ว้าหอบเลย หอบหอบ มันก็สิเมื่อยให้ได้บ่นี่ คนก็เมื่อยให้กันคนแล่นนำ งูอาบน้ำพี่น้องมันร้อน งูอาบน้ำยามแลง แล่นมาประมาณ ห้าสิบเมตร เมื่อยเลยเด้อบุนี่ ดูของแท้แล้วนะ น่าจะยาวประมาณ เมตรหนึ่งไป แล่นลัดว่าสัญญาณมันลงหู แล่นลัดหมองมีหูไว้ งูอาบน้ำพี่น้องขนาดงูยังร้อนคือกัน เมื่อยเลยนี่อยู่จึกเลย จ้องไว้ครับคำว่าจ้องไว้อยู่นี้ อ่านั่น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 นี่สับ ไปแล้วไปแล้วไปทางไหนแล้วมัน สอนฟรี มานี่ละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <coughs> หยุดหยุด มาแล้วครับนี่ จวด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  ไปแล้วไปแล้ว มันไปดักถางลางเลยซะบ่ ตำก้อนหินหยุดจึกเลย ส่วนก้อนหินทำงานนะ คาตะเลื่อยเพิ่ม ส่วนก้อนหินหยุดจึกเลย เหมือนงูอาบน้ำครับพี่น้องงูอาบน้ำ เราไม่เคยเห็น มันสีแดงครับ โอ้น่ะไปครับ เดี๋ยวมาดักถ่ายข้างหน้านี่ ขอน หยุดจึกเลย ถึงโคกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถึงโคกแล้ว อ่า ดักหนาแล้วครับเดี๋ยวมันจะหนี หนีไปหาทำลายคนนะ อันนี้เป็นงูบ่มีพิษนะครับถ้างูมีพิษมันจะยกคอ อันนี้เป็นงูสิง ทองเหลืองอำลามเลย ไปแบบอย่างไว คุณน่ะอู้น้ำน้ำจ้ะ จวดเลย เออ ปันพญานาคคุณน่ะ หยุด นี่ครับมันสิไปเข้าหูหม้องนี้ มันรัดไว้ มันงูสิงคักๆแล้ว มันจะคอเหลืองอำลามนะ เหลืองอุ้ยห้วย อืมบ่แม่นงูป่านะ งูป่าบัดนี้มุดขี้ตมแล้ว เมื่อยแรงครับบ่ไหว อ้าวถอยแล้วบัดนี้เสร็จ ถอยกลับหม้องเก่าแล้วไปไปไป เอ้าเอ้าเอ้า อืม โอ้โฮดำน้ำ ปันพญานาคอู้พู้นน่ะ โอ้โฮ มา ขึ้นมานี่ซะเด้อ <chuckles> ขึ้นบ่ขึ้นบ่ ขึ้นมานี่บ่เอาบ่ขึ้นไปอีก ขึ้นบ่ขึ้น อื้อ โอ้ อ่าหยุดจึกว่าแต่สิไปต่อ เอ้าไปแล้วไปแล้ว สอดบ่สอดบ่ อ่าสอดออกมาแล้วอ้าวจ๊ะเอ๋พอดี จ๊ะเอ๋ อาบน้ำมันก็เย็นดีนะครับตัวเอง เย็นสบาย นี่ครับผม ว่าจะขึ้นไปหานั่ง นั่งเล่น นั่งเล่นแถวๆริมสันเขื่อน พ้องู พ้องูอาบน้ำกัน โอ้ย งูก็เมื่อยเพราะงู คนเมื่อยเพราะคนล่ะเหงื่อแตก อืม มันกำลังพัก มันกำลังพักเซามีแรง แลบๆ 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 อืม เบิ่งบรรยากาศ อ้าว เซามีแรงแล้วไปต่อครับบัดนี้ ดำน้ำไปแล้ว ขาวขาวคือซากงู ล่ะ เห็นบ่วะ เออ นี่ๆ ขาวๆนี่ครับ งูแบบตายแดดครับ มันร้อน มันก็เลยตาย จมตายในน้ำ ส่วนตัวนี้งูอาบน้ำไปละ เอากลับคืน โอ้โห ปีที่ ตายไปแล้วพญานาค มันพญานาคครับผม เออ จวดเลย อุ๊ย ส่งสิบ่หยุดแล้วมันน่ะ สิลงหูทอกลับขึ้นน้องสีเด้นี่ ฮะ ไปแล้วไปแล้ว ผมก็สิกลับเข้าหูแล้วครับเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้วพญานาคน้อย พญานาคสีดำ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็จะไปทำภารกิจต่อไปต่อ สวัสดีครับ